จะมาตอกย้ำในเรื่องของความสำคัญของ COVID สิบเก้า แล้วก็ไวรัสซาโควีทูนะคะ ขอเรียนเชิญดรสุภาพรวัชรพฤกษาดีค่ะ
ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณทางเจ้าภาพนะคะ ศูนย์โรคแบบใหม่ทางคลินิกค่ะที่ ยังเห็น <laughs> เรามา แชร์อะไรที่นี่วันนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นหัวข้อเนาะที่เกี่ยวกับคนที่ทำโควิด ไม่ว่าจะเป็นทางคลินิกหรือทางนักวิทยาศาสตร์ ก็ ทำมีความสนใจหลายอย่าง เนื่องจากมันเป็นไวรัสตัวใหม่ ก็จะเป็นทั้งเรื่องพัฒนาวัคซีน พัฒนาชุดตรวจสนใจ variant นะคะ อย่างอาจารย์โอภาส ทาง immuno ค่ะ ที่อาจารย์ณัฐิยาจะมาเล่าให้ฟังนะคะ virology นะคะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ทางองค์การอนามัยโลกก็ให้ความสำคัญค่ะ ก็คือเรื่องของ origin ของตัวไวรัสว่ามาจากไหนนะคะ รู้แล้วดียังไงนะคะ เดี๋ยวเราให้ฟังนะคะ ใช่ไหมโอเค ก่อนอื่นก็เรามาดู virology ของ ตัวโคโรนาไวรัสนิดนึงนะคะ ก็ทุกคนคงทราบกันแล้วว่ามันมีอยู่สี่ genus ก็คืออัลฟาเบต้าแกมมาแล้วก็เดลต้าส่วนที่เกี่ยวกับคนนะคะก็จะเป็นกลุ่มของอัลฟาแล้วก็เบต้านะคะ ตามนี้ อันนี้ อันนี้เอามาให้ตกใจเล่นว่า จริงๆแล้ว human coronavirus ซึ่งเราคิดว่ามันก็อยู่ในคนมาตั้งนานแล้วเนี่ยค่ะ มันก็มีงานวิจัยนะคะ พบว่า human corona หลายตัวเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ็น แอล หกสิบสาม สองสองเก้า อี มีการศึกษาวิจัยค้นไปเรื่อยๆ ก็พบว่ามันมีต้นตอมาจากค้างคาวนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวเรื่องของ SARS หรือว่า MERS ที่ที่เราเอ่อรู้ข้อมูลกันนะคะ คราวนี้รูปนี้ก็ชอบมากเลย เพราะว่าจริงๆตัวเองทำงานวิจัยเรื่องค้างคาว ก็จะเห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบเชื้อ สองศูนย์หนึ่งเก้า ก็คือ COVID สิบเก้า ของเรานะคะ MERS หรือว่า SARS ตัวที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเห็นว่าต้นตอมาด้วยฝูงค้างคาวนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ที่มีตัวกลางนะคะ ซาร์ตัวที่หนึ่ง ซาร์หนึ่งเนาะตอนตอนระบาดตอนปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม ก็มีตัวอีเห็นนะคะ เป็นตัวกลางแพร่เชื้อสู่คน เมอร์สเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ามีอูฐค่ะ เป็นตัวกลางแพร่เชื้อสู่คน แล้วก็คนสู่คน ส่วน พระเอกของเรา COVID สิบเก้า ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าสัตว์ตัวไหนกันแน่ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นสรรพสัตว์อยู่ตรงนี้นะคะ สรรพสัตว์ไม่ได้มองหน้าใครเนาะ <laughs> สรรพสัตว์อยู่ตรงนี้ ว่าจะเป็นตัวไหนกันแน่ค่ะ ที่จะเป็น intermediate พาเชื้อจากค้างคาวไปสู่คนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก รูปหนึ่งนะคะที่ชี้ให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยมีโอกาสสูงนะคะที่ต้นตอมันคือค้างคาว แล้วก็อาจจะแพร่สู่ตัวกลางก็คือตัวริ้นนะคะโดยการเปรียบเทียบตัวรหัสพันธุกรรมที่พบระหว่างในคนนะคะในค้างคาวแล้วก็ตัวริ้นนะคะ เมื่อกี้ก็คือ introduction ก่อนเข้าสู่เรื่องที่จะพูดในวันนี้ก็คือ เราก็เลยสนใจว่าในประเทศไทยซึ่งก็มีค้างคาวอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ สายพันธุ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ สปีชีส์มันจะมีเชื้อ ที่เกี่ยวข้องกับตัว ซาร์โคฟทู ที่จะทำให้เกิดโรค โควิด สิบเก้า นะคะในประเทศไทยหรือไม่นะคะก็เป็นที่มาวันนี้นะคะถุงถุงที่ห้อยเนี่ย ไม่ใช่ถุงขนมไม่ใช่ถุงข้าวเป็นถุงที่เราใส่ค้างคาวค่ะเวลาที่เราไปทำงานในพื้นที่จับไว้ในถุงคอตตอนอย่างดีเนาะแล้วก็รอที่จะเก็บตัวอย่างค่ะ เมื่อกี้เล่าให้ฟังเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโคโรนาไวรัสกับค้างคาวนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็น phylogenetic tree สำหรับ bat coronavirus เท่านั้นนะคะซึ่ง มีอยู่สองกลุ่มก็คือ อัลฟาแล้วก็เบต้าเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคะว่าบอกว่าเชื้อที่เกิดในคน human coronavirus ที่เกิดในคนก็มีอยู่แค่สองกลุ่มก็คือ อัลฟาแล้วก็เบต้าอันนี้ก็คือความเชื่อมโยงว่าทำไมคนและค้างคาวนะโดยเฉพาะไวรัสโคโรนาเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันแล้วก็ เป็นเรื่องสำคัญเนาะที่ทำให้ ทีมที่ทำงานวิจัยนะคะเรื่องค้างคาวเรื่องไวรัสในค้างคาวเนี่ย ยังศึกษาวิจัยมา เราจริงๆอาจารย์ทำมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะก็ยังทำอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นแยกสีมองไม่เห็นใช่ไหมคะจริงๆแยกเป็นสีสีฟ้าตรงนี้นะคะสีฟ้า <laughs> มองให้เป็นสีฟ้าเป็นอัลฟาโคโรนาไวรัสอ่าเป็นสีฟ้าเป็นเบต้าโคโรนาไวรัสนะคะแล้วก็สีชมพูตรงนี้นะคะเป็นอัลฟาโคโรนาไวรัสอันนี้ก็เป็นชื่อนะชื่อ genus ของไวรัสนะคะแยกเป็นกลุ่มย่อยๆนะคะก็มีชื่อที่น่ารักเตตราไมโอตานะไลนานะคะ โคราโคราโคไวรัสประมาณนี้ก็ทั้งหมดเนี้ก็คือชื่อต้นเนี่ยมาส่วนใหญ่จะมาจากชื่อย่อของค้างคาวนะคะยกตัวอย่างเช่นเบต้าโคโรนาไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า นะคะก็มีอย่างเช่นโนบี้นะ ไฮบี้นะคะ ซาบี้ที่เราคุ้นๆกัน เมอร์บี้นะคะ โคไวรัส ซาบี้โคไวรัสก็คือกลุ่มไวรัสที่อยู่ในเป็นตระกูลใหญ่นะคะ เป็น genus ใหญ่ของซาโคโรนาไวรัสตั้งแต่ซาหนึ่งซาสองหรือว่าจะเป็น bat SARS like โคโรนาไวรัสก็คือโคโรนาไวรัสที่พบในค้างคาวที่อยู่ในตระกูลของ ซานะคะ ทีนี้ ย้อนกลับไป เมื่อประมาณ เดือนมกราคมปีที่แล้ว นอกจากเราจะเจอโควิด สิบเก้า เคสแรกในประเทศไทย ที่ประเทศจีนก็มีการรายงานค่ะว่า พบเชื้อในค้างคาวนะซึ่งชื่อว่าค้างคาวมงกุฎเทาแดงนะคะ ตัวนี้ค่ะคือมงกุฎเทาแดงไม่ใช่ค้างคาวเกือกม้า อย่างที่หนังสือพิมพ์เอาไปแปลกันนะคะค้างคาว horseshoe bat ภาษาอังกฤษ horseshoe แปลว่าเกือกม้า แต่ว่าใน ค้างคาวในภาษาไทยเราเรียกว่าค้างคาวมงกุฎนะคะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองค่ะ ถ้าเรามองเนี่ยก็จะเห็นมีหงอนใช่ไหมคะ คนไทยมีจินตนาการที่สวยงาม แทนที่จะเรียกว่าค้างคาวเกือกม้า เราก็เรียกว่าค้างคาวมงกุฎ แต่ฝรั่งค่ะ ค้างคาวชนิดเดียวกันเนี่ยชื่อ Rhinolophus เนี่ยหน้าข้างหน้าถ้าดูด้านหน้าเดี๋ยวจะมีรูปด้านหน้าให้ดู มันเหลืองมันเหมือนเกือกม้า เขาก็เลยเรียก horseshoe bat นะคะ เราบางทีเราก็ไม่ได้ตามฝรั่งเราก็ตามจินตนาการจินตนาการของเรา เจ้าค้างคาวตัวนี้ค่ะ ค้างคาวมงกุฎเทาแดงค่ะ พบในประเทศจีนในเขตในแถบยูนานนะคะ เขาพบว่าเชื้อไวรัสเมื่อถอดรหัสพันธุกรรมแล้วค่ะ มีความเหมือนกับเชื้อที่พบในมนุษย์นะถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าอะไร ก็แปลว่ามันเป็นแคนดิเดตค่ะ ที่น่าจะเป็นต้นต่อของเชื้อไวรัสที่แพร่มาสู่คน ถ้าทุกคนจำได้ ช่วงมกรากุมภาปีที่แล้ว องค์การอนามัยโลกตอนที่ไวรัสเริ่มระบาดใหม่ๆ บอกว่าครั้งค่ะเอ้ยบอกว่าโควิดเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ใช่โควิด สิบเก้า เนาะ เป็นเชื้อจากสัตว์สู่คน ไม่ใช่เป็นสัตว์ ไม่ใช่เป็นคนสู่คน เพราะฉะนั้นบางประเทศก็เลยไม่ค่อยให้ความ สำคัญมากนัก คิดว่าอ๋อมันเป็นสัตว์สู่คนคงไม่แพร่ไปในประเทศเขาประเทศใหญ่ๆ แถบยุโรปแถบอเมริกา แต่ สุดท้ายเนาะประมาณเดือนมีนาคม องค์การอนามัยโลกก็ประกาศว่ามันคือโรคจากคนสู่คน โชคดีที่เราประเทศไทยเราก็ไม่ได้เชื่อตามนั้นนะคะ ก็ทุกเคสที่มีการพบเชื้อบวกแล้วก็ตาม contact case ทุกรายนะคะ ก็ต้องให้ เครดิตกับทางกรมควบคุมโรคนะคะ ที่ตาม case contact ทุกรายนะคะ อันนี้ที่ ยูนานนะคะ เป็นค้างคาวเป็นเชื้อไวรัสจากค้างคาวที่ เก็บตัวอย่างในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาดในปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะของประเทศจีนนะคะก็พบไวรัสคล้ายๆกันนะคะชื่อ วาย เอ็น ศูนย์ สอง แต่ว่าอันนี้ก็มาจากค้างคาวมงกุฎเหมือนกันชื่อค้างคาวมงกุฎมาลายูนะคะก็เป็นเชื้อไวรัสที่ มีความเหมือนกับเชื้อในคนเพียง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตัวตัวนี้ค่ะ พบว่าเป็น non เอ ซี อี ทู usage virus นะคะ เอ ซี อี ทู ก็คือ receptor ที่ผิวของ human cell ใช่ไหมคะที่ไวรัสใช้ในการฝังตัวเพื่อติดเชื้อเมื่อสักครู่นี้ตัวแรกตัวนี้นะคะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่พอแถมยังเป็นกลุ่มที่ เอ ซี อี ทู usage virus นั่นคือเป็นไวรัสที่พบในค้างคาวและมีศักยภาพในการเข้าเซลล์มนุษย์ได้นะคะก็ ส่วนตัวที่สอง ตัวที่สองเข้าเซลล์มนุษย์ ด้วย เอ ซี อี ทู ไม่ได้แต่ไม่รู้ตัวอื่น receptor อื่นเข้าได้หรือไม่นะคะ สอง งานวิจัยอันนี้ที่จีนก็เลยเป็นแรงบันดาลใจค่ะว่าเฮ้ยประเทศไทยควรจะทำอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็เราก็พบว่าในประเทศไทยค่ะมีการพบเชื้อไวรัสเออไม่ใช่พบ ค้างคาวมงกุฎ ทั้งสองชนิดน่ะมีอยู่แล้วแล้วก็มีการสำรวจโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในปี สองพันสิบหก พบว่ามีค้างคาวมงกุฎอยู่ในประเทศไทยอย่างน้อย ยี่สิบสาม ชนิด แล้วก็สองชนิดที่เมืองจีนพบอะค่ะ ก็มีในเมืองไทยด้วยนั่นแปลว่าอะไรถ้ามันมีความจำเพาะระหว่างไวรัสและ ค้างคาวแปลว่าประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะเจอเชื้อ ซาร์โคฟทู ไวรัสเหมือนกันนะคะเราก็เลย ทำการศึกษาวิจัยค่ะหลังจากที่โควิด สิบเก้า เริ่ม ดีขึ้นนะเมื่อเมื่อปีที่แล้วเดือน มิถุนายนนะคะเราก็เลยได้เริ่มลงพื้นที่ค่ะแล้วก็ไปในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ จังหวัดด้วยกันนะคะเพื่อสำรวจค้างคาว ว่าที่ไหนมีค้างคาวมงกุฎบ้าง แล้ว มีไวรัสที่เกี่ยวข้องกับซาร์โคฟทูหรือไม่นะคะเราก็ไปทำการสำรวจนะคะ จนระหว่างมิถุนายนจนถึง เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นทีมนะคะที่ไปเก็บตัวอย่างจากค้างคาวเราก็ต้องใส่ชุด พี พี อี cover all เหมือนกันค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าค้างคาวตัวไหนจะมีเชื้อที่นำสู่มนุษย์หรือไม่นะคะก็ไม่แตกต่างจากการทำงานในห้องแลบหรือว่าโรงพยาบาลเวลาที่เราเจอผู้ป่วยที่สงสัยว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็ตัวขวามือนั้นก็คือค้างคาวมงกุฎตรงกลางนี่ก็คือ เนี่ยนะคะเราเจาะเลือดหยดเดียวค่ะของค้างคาวเพื่อมาตรวจหาแอนติบอดีด้วยนะคะ อันนี้เวลาเราทำงานในพื้นที่ก็แยกพลาสมาของค้างคาวที่ที่ site เลยนะคะ ทีนี้ก็เลยอยากจะมานำเรียนว่าเราทำ Sero Surveillance นะคะของเชื้อ ซาร์โคฟทู ใน ค้างคาวด้วยนะคะรอบนี้โดยใช้ชุดตรวจชนิดเดียวกับที่ตรวจในคนนะคะก็คือที่ห้องปฏิบัติการของศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ใช้เป็นชื่อชุด Serrogate Neutralizing Antibody ซึ่งตัวแอนติเจนนะคะออกแบบจากแอนติเจนของเชื้อ ซาร์โคฟทู ที่พบในมนุษย์ก็คือ Spike อาร์ บี ดี Receptor Binding Domain นะคะนั่นแปลว่าอะไรถ้า เลือดของค้างคาวมีการ พบ Antibody Positive ก็แปลว่ามีโอกาส ที่จะเจอเชื้อที่ใกล้เคียงกับเชื้อที่พบในมนุษย์เช่นกันอ่า งั้นเราก็ทำการสำรวจค่ะอันนี้ site แรกนะคะที่จังหวัดราชบุรีเราใช้ทั้งตัวอย่างเก่าที่เก็บในปี สองพันสิบแปด สาม ครั้งเดือนสิงหาคมกันยายนแล้วก็เดือน พฤศจิกายน สองพันสิบแปด แล้วก็เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ cut off อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็พบว่าไม่มีค้างคาว ตัวไหนนะคะซึ่งมีรวมทั้งหมดสามสปีชีส์ที่เราทำการตรวจทั้งหมดสี่ร้อยตัวนะคะรวมมีประกอบด้วยค้างคาว ปากย่นนะคะค้างคาวหน้ายักษ์นะคะแล้วก็ค้างคาว ตัวไฮโปซัสนะคะซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยว่าราชบุรีค่ะไม่มี เชื้อที่มีความสัมพันธ์กับ ซาร์โคฟทู ไวรัสนะคะจากการตรวจแอนติบอดีย้อนหลังทั้งปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบ นะคะ ต่อไป อีก study หนึ่งเราก็ไปทำการสำรวจจังหวัดอื่นๆบ้างนะคะแต่ทำครั้งเดียวเป็น cross sectional ที่จันทบุรีนะคะที่ชลบุรีที่ปทุมธานีแล้วก็ที่ ปราจีนบุรีนะคะก็เราสำรวจค้างคาวทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบหกตัวนะคะในค้างคาวทั้งหมดสิบสาม สปีชีส์นะคะเช่นเดียวกันค่ะ cut off อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ไม่มีตัวไหน positive ก็แปลว่าสี่ site เนี่ยที่เราไปทำการสำรวจค้างคาวมาก็ยังไม่พบค้างคาวที่จะมีเชื้อ มีประวัติการติดเชื้อต่อ ซาร์โคฟทู นะคะ ไฮไลท์อยู่ที่นี่ ไฮไลท์อยู่ที่นี่ก็คือมีหนึ่ง site ค่ะ ที่เราไปทำการสำรวจนะคะ เป็นค้างคาวภาษาอังกฤษชื่อ Rhinolophus acuminatus นะ ต้องบอกชื่อภาษาอังกฤษชื่อวิทยาศาสตร์ของมันเพราะเกี่ยวข้องกับสไลด์ถัดๆไปนะคะ ซึ่งเราทำการสำรวจที่จังหวัดฉะเชิงเทราทั้งหมดจับค้างคาวมาร้อยตัว แต่จริง มีเลือดแค่ เก้าสิบแปด ตัวนะคะ อันนี้สไลด์ตัวเลขผิดไปนิดนึง พบว่ามีแอนติบอดีบวกต่อ อาร์ บี ดี ของ ซาร์โคฟทู Human ซาร์โคฟทู สี่ ตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็เพิ่งตีพิมพ์ไปเมื่อเดือนที่แล้วใน Nature Communication นะคะ ก็ใน สี่ ตัวอย่างนี้ค่ะ ที่น่าสนใจคือมี สอง ตัวอย่างที่มีแอนติบอดี สูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวหนึ่ง แล้วก็ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวหนึ่ง ซึ่งค่อนข้าง high level นะคะ คนไข้บางคนเมื่อติดเชื้อยัง positive แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ ว่า เอ๊ะ ค้างคาวโคโลนีเนี้ยค่ะ อาจจะมีเชื้อที่ใกล้เคียงกับ ซาร์โคฟทู ไวรัสนะคะ ทีนี้มาดู molecular บ้างนะคะ เราก็ทำ ทั้งสองอย่างนะคะ เราก็ สำรวจนะคะ โดยการเก็บขี้ ตัว ของค้างคาว ทำยังไง เก็บ rectal swab นะคะ ของค้างคาว อันนี้จะเป็นตัวค้างคาวมงกุฎ ชนิดเดียวกับที่เมื่อกี้ antibody positive นะคะ ก็จะเป็น study แรกก่อนนะคะ ที่ตีพิมพ์ไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ค้างคาวตัวนี้ค่ะ แปลกที่เราพบว่ามันอาศัยอยู่ในท่อ ในเขตอุทยานแห่งหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ในถ้ำนะคะ แล้วก็เราจับมา หนึ่งร้อย ตัวนะคะ เป็นเซตเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ พบว่ามี พี ซี อาร์ positive สิบสาม ตัวอย่างนะคะ เมื่อทำการถอดรหัสพันธุกรรม พบว่าท่อนสั้นๆเนี่ยค่ะ ความเหมือนมันไปเหมือนกับเชื้อในคนเนี่ยถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนเชื้อที่พบในจีนตัวแรกเนาะถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราทำ whole genome ค่ะ ความเหมือนมันหายไป เหลือแค่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าดูตรงนี้ spike gene พบว่าเหมือนแค่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับเชื้อที่พบในมนุษย์ ซึ่งก็อันนี้ดูจากกราฟนี้ก็ได้ อันนี้คือตำแหน่งของ spike gene นะคะ ที่เชื้อของเราค่ะ เหมือนกับในคนน้อยมากนะคะ peak มันถึงดิ่งลง ถ้าเหมือนมากเนี่ย มันจะไล่ไล่ไปด้วยกันแบบนี้ก็คืออันนี้เป็น identity นะคะ แล้วก็พอเราทำ phylogenetic tree ก็พบว่าเชื้อตัวนี้ค่ะ เป็น new member นะคะ เป็นเชื้อกลุ่มใหม่นะคะ ของ ซาร์โคฟทูไวรัสนะคะ ตรงนี้ก็มาถึงคำถามว่า เอ๊ะ แล้วเหมือน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มัน infect human cell ได้ไหม มันติดเชื้อเราได้ไหม เพราะว่าจริงๆตอนที่เราพบใหม่ๆอะค่ะ ก็เคย คุยกับ professor หลินฟาวังเจ้าพ่อค้างคาวที่ Duke เอ็น ยู เอส ที่สิงคโปร์ว่า เอ๊ะ ตอนนั้นพอดีวัคซีนยังไม่มา เราก็เลยมีความคิดว่า โอ้ งั้นเราก็ไปให้ค้างคาวตัวนี้กัดก็ได้เนาะ เพราะว่ามันก็ทำให้แอนติบอดีขึ้นเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ professor ก็บอกว่า เออ ถึงแม้มันจะคล้ายอะไรเงี้ย แต่ว่า จากการทดลองเนี้ยค่ะ มันไม่เข้า เอซ ทู อยู่ก็อาจจะโดนกัดฟรี เจ็บตัวฟรี แต่ไม่มีแอนติบอดี อันนี้มาดูกันว่าเขาพิสูจน์ยังไง เรา เรา เขาและเราเนาะ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือนะคะ ระหว่างทาง คณะแพทย์จุฬาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กับงานวิจัยที่เราพบเชื้อในค้างคาว เรามีความร่วมมือกับทาง Duke เอ็น ยู เอส ที่สิงคโปร์ในการต่อยอดงานวิจัยค่ะว่า เฮ้ย พบเชื้อแล้วยังไงต่อ จะมีอันตรายต่อคนหรือไม่ เพราะฉะนั้นคำถามแรกก็คือมันเข้าเซลล์ มนุษย์ได้หรือไม่ โดยใช้ เอซ ทู receptor เหมือนที่ ตัว โควิด สิบเก้า นะคะ ตัว ซาร์โคฟทู ใช้นะคะ ก็มีการศึกษาสองแบบ แบบที่หนึ่งคือทำเฉพาะ sequence เลย เอามาทำ phylogenetic tree ค่ะ แล้วก็พบว่า สีแดงๆค่ะ คือเชื้อไวรัสของเรานะคะ ซี เอส สองศูนย์สาม เนาะ วันนี้หวยไม่ออก เพราะว่าออกไปแล้ว เมื่อเดือนที่แล้ว <laughs> มาบรรยายให้กับ Facebook Live ของทาง อี ดี Clinic วันนั้นวันที่ สิบหก พอดี ตอนเย็นมันก็ออก สองศูนย์สาม ก็เสียดายมากนะคะ ก็วันนี้ไม่ต้องซื้อนะคะ ไปซื้อ สี่แปดสี่ ของอาจารย์โอภาสแทนนะคะ ก็พบว่า ตัว สองศูนย์สาม ค่ะ อยู่ในกลุ่มเดียวกับ วาย เอ็น ศูนย์สอง เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคะว่าเป็นกลุ่มที่ ไม่ใช้ เอซ ทู ในการเข้าเซลล์นะคะ เมื่อเทียบกับ ที จี สิบสาม หรือว่า Human Coronavirus เนี่ย เป็นกลุ่มที่ใช้ เอซ ทู ก็คือพิสูจน์จากรหัสพันธุกรรมก่อน ว่าแยกกลุ่มกันชัดเจนว่าไม่ใช้ และ พิสูจน์ทางห้องปฏิบัติการ โดยการทำ interaction ทำ affinity binding คือการทดสอบว่าไวรัสที่เจอโดยเป็น pseudotype ไวรัสค่ะ ทำปฏิกิริยากับตัว receptor binding ของ human เอซ ทู พบว่า เนาะถ้ามันเกาะได้มันก็จะมีกราฟขึ้นเป็นแบบนี้ ส่วนตัวที่ของเราค่ะ ก็คือ สองศูนย์สาม แล้วก็ วาย เอ็น ศูนย์สอง อ่า แป๊กเลี่ยดินอย่างนี้เลย ติดอยู่กับกราฟด้านล่าง ก็แปลว่ามันไม่ใช้ เอซ ทู ในการเข้าเซลล์นะคะ อันนี้ก็เป็นการต่อยอดงานวิจัยของเราที่เราพบเชื้อไวรัส แล้วเราก็เอาไปตอบคำถามเพิ่มค่ะว่าเฮ้ยแล้วมันจะน่ากลัวขนาดไหนนะคะ ก็ถ้ามองถึง เอซ ทู ก็ไวรัสตัวนี้ก็ยังไม่เข้าเซลล์มนุษย์นะคะ อันนี้ก็เป็นตารางค่ะ ตารางสรุปอัปเดต เท่าที่มีข้อมูลตอนนี้นะคะ ระหว่างเชื้อ ในค้างคาวนะคะ เชื้อที่พบในลิ่นนะคะ แพงโกลินก็คือลิ่น ว่าพบในประเทศไหนบ้าง แล้วก็เก็บในปีไหนบ้างนะคะ ความเหมือนเป็นยังไงกับเชื้อที่พบในมนุษย์ และเป็นกลุ่มที่ใช้ เอซ ทู หรือไม่ คือถ้าเป็นกลุ่มที่ใช้ เอซ ทู นี่ค่อนข้างฟันธงและติดเชื้อในคนได้แน่นอนนะคะ ส่วนถ้าไม่ใช้เนี่ยก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะมันจะเข้า receptor ของมนุษย์ในตำแหน่งอื่นได้หรือไม่ แต่แน่ๆ เอซ ทู เข้าไม่ได้นะคะ ก็พบว่านะคะ ที จี สิบสาม เหมือนกับเชื้อในมนุษย์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และเป็นกลุ่มที่ใช้ เอซ ทู ก็คือเข้าเซลล์มนุษย์ได้ที่ เอซ ทู receptor วาย เอ็น ศูนย์สอง และของเรา สองศูนย์สาม นะคะ ความเหมือน เก้าสิบสาม แล้วก็ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มที่ไม่ใช้ ดูของญี่ปุ่นค่ะ เป็นเบอร์ สามหนึ่งเก้า นะคะ เก็บตัวอย่างปี สองพันสิบสาม ถึงแม้มีความเหมือนมี identity ต่อเชื้อในมนุษย์เพียง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นกลุ่มที่ใช้ เอซ ทู นะ ก็แปลว่ามันเข้าเซลล์ได้ แต่เข้าแล้วจะก่อให้เกิดอันตราย เข้าเซลล์มนุษย์ได้เนาะ ก่อให้เกิดอันตรายมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ตัวลิ่นนะคะ ตัวลิ่นซึ่งเป็น จำเลยเนาะที่คิดว่าน่าจะเป็น intermediate ที่เข้าไปใน ทำให้ไวรัสกลายพันธุ์จาก ค้างคาวไปลิ่นแล้วก็ลิ่นไปคนนะคะ มีความเหมือนกับเชื้อในมนุษย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เป็นกลุ่มที่สามารถเข้าเซลล์มนุษย์ได้โดยใช้ เอซ ทู นะคะ อันนี้ก็เป็นแผนที่สรุปว่า เราเจอ เราและ network นะ Bat Network Bat Research Network ว่าเราเจอเชื้อที่มีความเกี่ยวข้องกับ ซาร์โคฟทู ไวรัสเนี่ยที่ไหนบ้างนะคะ ก็มีที่ญี่ปุ่นนะ ที่จีนหลายมณฑลเลยทีเดียวทั้งหูเป่ย ชีเจียง ยูนานนะ ถ้าเปิดประเทศแล้วใครจะไปเที่ยวก็เลือกได้นะคะ แล้วก็ที่ประเทศไทยนะคะ เบอร์ สองศูนย์สาม แล้วก็ที่กัมพูชา ส่วนพื้นที่ขาวๆ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีค้างคาวมงกุฎอาศัยอยู่ ไม่ใช่ว่ายังไม่มี ยังไม่ได้สำรวจ แล้วก็มั่นใจว่าถ้าสำรวจเป็น network ต้องเจอแน่ๆ ต้องเจอแน่นอนนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น เมื่อกี้ทำไปค้างคาวชนิดเดียวก็คือค้างคาว มงกุฎ เมื่อกี้ชื่อ Rhinolophus acuminatus อ่า ชื่อภาษาไทยชื่อค้างคาวมงกุฎยอดสั้นใหญ่นะคะ อันนี้เป็นค้างคาวชนิดอื่นๆบ้างนะ เมื่อเราเปรียบเทียบนะ ฝั่งแกนตั้งเนี่ยค่ะ เป็นสปีชีส์ของค้างคาว แล้วก็จำนวนของค้างคาวที่เราตรวจ ตัวสีสีแท่งๆนะคะ เป็นชนิดของค้างคาว เออไม่ใช่ชนิดของไวรัสที่เราตรวจพบนะคะ ตั้งแต่ พีด้านะซาบี้อัลฟาเดคานะคะโนบินะคะ แล้วก็รวมทั้ง unclassified beta แล้วก็ alpha corona virus เราก็พบว่าบางชนิดค้างคาวบางชนิดที่เราตรวจอะค่ะ มันไม่เจอเชื้อเลยก็มี แต่ว่าจำนวนมันค่อนข้างน้อยนะคะจำนวนอาจจะเป็นตัวทำให้เราตรวจไม่เจอก็ได้ และบางชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ ชื่อภาษาไทยคือค้างคาว ปากย่นนะ อันนี้เจอแถวราชบุรี เพราะว่าเจอเชื้อไวรัสได้หลายกลุ่มทีเดียวนะคะ ในค้างคาวสปีชีส์เดียว ค้างคาวหน้ายักษ์ก็เช่นเดียวกัน เจอเชื้อได้ถึง สี่ ชนิดนะคะสี่ไวรัส สี่ สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นความหลากหลาย ของไวรัสที่พบในค้างคาวว่า เออ เราควรจะต้องระวังตัวไหนอย่างไรต่อไปบ้างนะคะ เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเขตร้อนนะมีค้างคาวอาศัยอยู่มากนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอไวรัสใหม่ๆ มากเช่นเดียวกัน ก็เป็นหน้าสรุปนะคะ ว่า งานศึกษาวิจัยที่เราทำเนี่ยทำไปทำไมแล้วเราเจออะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้เราพบโคจิเราทำสามารถพบไวรัสนะคะ โดยศึกษา whole genome นะคะ โดยใช้เครื่อง next generation sequencing นะคะ แล้วก็พบว่ามันมีความเหมือนนะคะ มีความคล้ายกับเชื้อโคโรนาไวรัส ทูนะคะ ซาร์โคฟทู นะคะ แล้วก็ การใช้แอนติบอดีนะคะ ในการศึกษาวิจัยนำร่องก่อนเนี่ย มันทำให้เรามีโอกาสที่จะเจอเชื้อที่เกี่ยวข้องกับเชื้อซาร์โคฟทูมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใน Southeast Asia ค่ะ เมื่อกี้ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าถ้าเรา ทำงาน เป็น network นะคะ ร่วมกันก็จะทำให้ภาพตรงนี้ค่ะ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สไลด์สุดท้ายก็เป็นธรรมเนียมนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทั้ง ทีมใน field นะคะ ทั้ง คุณหมอรอตนะคะนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อน อาจารย์ประทีปนะคะอ๋อเดี๋ยวคุณหมอรอตอยู่ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อาจารย์ประทีปด้วงแคร์อยู่ที่คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเราทำงานด้วยกันเป็นทีมใน field ค่ะ แล้วก็ทีมห้องแลบนะคะ หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ อาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุธา แล้วก็น้องๆในทีมที่เรา ทำงาน field และในแลบร่วมกันทำให้เราสามารถเห็นข้อมูลนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับชาวโลกนะคะ เพื่อไปลด gap ของ knowledge ขององค์ความรู้เกี่ยวกับ ซาร์โคฟทู ไวรัสนะคะ แล้วคงคงต้องขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์นะคะ ทั้งส่วนใหญ่ตอนนี้ ก็จะได้งบจากต่างประเทศนะคะ ทั้ง ยู เอส เอ นะคะ ทาง Eco Health Alliance นะคะ สหรัฐอเมริกา องค์กรโปรแกรม บี ที อาร์ พี Biological Threat Reduction Program ของ ยู เอส DETRA กระทรวงกลาโหมสหรัฐนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ Duke เอ็น ยู เอส โปรแกรม Emerging Infectious Disease Professor หลินซาวัง องค์การอนามัยโลกองค์การอนามัยโลกที่ให้งบประมาณในการตรวจแอนติบอดีในค้างคาวนะคะ แล้วก็ สุดท้ายก็หน่วยงานสถาบันของเราค่ะ ทั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ แล้วก็ทางคณะแพทยศาสตร์นะคะ ที่ให้เราเปิดโอกาสนะคะ ให้ทีมได้ทำงานที่มันออกนอกกรอบ ก็ใครจะไปรู้ว่า นะคณะแพทย์ต้องทำงานได้ทำงาน ได้มีโอกาสมีอิสระในการทำงานวิจัยที่ที่เกี่ยวกับค้างคาวด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับ วันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ